เก็บแต้มได้แล้วนะคะดีใจด้วยนะคะ หมายเลข5ไหม นั่นนะคะตรงหัวมุมนะคะ ว้าว โอ้รุสมาได้หนูหนูออบลองเฮ้ยหนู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  หนูออบลองเฮ้ยหนู ว้าวมือไตรลองไตรนี่ หนูออบลองเฮ้ยเรียกบัตรเด้อหนูไตรโอ้ยหนู ว้าวอุ้มขึ้นไปแล้วนะคะนั่น อุ้มขึ้นแล้วอุ้มขึ้นแล้วนะคะ ว้าวได้ปลาอะไร ได้บึกว้าว1แต้มนะคะเก็บแต้มไปแล้วนะคะ พี่ผู้ใหญ่ของเราเก็บแต้มได้แล้วนะคะนินใหญ่1แต้มนะคะแล้วก็ปลาบึกนะคะมาแล้วมาแล้วมาแล้วไม่ต้องน้อยใจแล้วนะฮะ นี่เบอร์3ก็เก็บแต้มได้แล้วนะคะปลาบึกนะคะนี่ยินดีด้วย ว้าว เอ้าอาป้าทำอะไร มุดดูใช่ไหมว่าอยู่ไหมอย่างนี้บ่ โน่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 สไดหนูกุปูทมเหรอ ฮะเจอคุณต่อนะ นู่บ้านติดได้หนูหนูหนูติดเฮ้ยหนู ว้าวเบอร์3ได้2ตัวแล้วนะคะนี่
ได้สลิดหนึ่งตัว
ได้สลิด1ตัวโอ้สลิดกี่ทมเลยไหมน่ะ สลิดกี่ทมลัง ไม่ต้องน้อยใจเด้อนี่ได้แล้ว2แต้มตัวใหญ่อันนี้ก็ประมาณ 4-5 กิโลนะคะนี่ ว้าว ว้าวอันนี้เบอร์4นะคะพี่เบอร์4นะคะนี่หมานมากเก็บ3แต้มใหญ่แล้วนะคะแล้วก็ปลานิลตัวใหญ่ตัว2กิโลกว่า1ตัวนะคะ ได้ปลาบึก3ตัวแล้วนะคะนี่หมานไผ่หมานมันเนาะว้าวยินดีด้วยนะคะ นู่นโซนนู้นเบอร์5เนาะ1ตัวนะคะ นี่นะคะสุดยอดมากว้าวยินดีด้วยนะคะ อู้อาป้าทำไร ว้าว อาป้าของเราได้ดึงแล้วนะคะ ว้าวนี่นะคะอาป้าได้ตัวที่4นะคะแต่ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะคะ นู่นพี่เบอร์4ได้ตัวไซส์ใหญ่นะคะ นี่เด้อได้เก็บ1แต้มอีกเป็น2 3 4แต้มแล้วป๋าของเรานะคะปลานิลยังไม่ได้นะคะได้บึก4ตัวแล้วนะคะ หนู นี่นะคะ พี่เขาอยู่เบอร์ 1นะคะ ได้6ตัวเก็บแต้มได้6แต้มแล้วนะคะ นี่หมานไผ่หมานมันเนาะ ว้าวยินดีด้วยนะคะ นี่อยู่ในกระชังนะคะ แต่คังเบอร์ซีกี่บาทอะตูทมนะ
ใบบู ไอ้ตัวไหน
นี่นะคะ คุณตาบูนนะคะนี่ ว้าวเย้เก็บแต้มได้แล้วนะคะ เบอร์2นะคะ ขวัญเอ้ยขวัญมาเด้อ เก็บแต้มได้แล้ว1ตัว <laughs> ขวัญเอ้ยขวัญมาให้ได้ทุกคนนะคะ ว้าวบ้านกรุ๊ปเนี่ยเฮ้ยจันเตร นี่เด้อ โอ้นู่นนู่นนู่นเหมือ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  เอา ว้าวสวิงสวยสวิงสวย เบอร์1ได้6ตัวนะคะ โอ้อาปาได้1รูนะ เป็นที่ระทึกอีกแล้วเนาะ บอง บองอันนี้สมาวแต่มะเธอจีนี่สมาวแต่มะ นี่สมาวนี่นี่สมาวของหมูนี่นะ กดนิดหนึ่งได้ไหม บองโยไม้พายนี่ เนี่ยไม้พายสมาวนี่นะ จ้า เอาบ้านไทยรูปเคยนะ หนูไห จ้า ขอบคุณค่ะ